สวัสดีจ้าพี่น้องอีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้า สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับผมอืมเป็นจั่งใดแน่น้อพากันตื่นหรือยังครับผมพี่น้องอืม วันนี้ก็เป็นวันแรกของสัปดาห์ที่ต้องได้ทำงานแล้วครับผม <laughs> ภาระวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอ่าทุกมื้อก็ได้กินข้าวเช้านะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ บ่ได้หุงข้าว <laughs> ก็เลยนี่มีไข่หน่วยหนึ่งกับไอ้กระเทียมสามกลีบแล้วก็ มะเขือพวงครับ อืม อ่า ผู้ใดกินได้อะ กระเทียมสามกลีบน่ะ หรือสองกลีบพี่น้อง <coughs> กินซุมื้อเลยยิ่งดีเพราะว่ามันลดไขมันในเส้นเลือดได้ครับผมอืมอันนี้ก็คือกันเนี่ย ผู้ใดกินบ่ได้ก็ต้มเอาจักหน่อยนะ คือหนึ่งผมเป็นคนที่แบบว่า ไปตรวจแล้วไขมันในในเส้นเลือดสูงสองร้อยกว่าน่ะพี่น้อง แอล ดี แอล ก็สูงอืม ผมก็เลยกินยาไปพักหนึ่ง กินยาไปพักหนึ่งก็เลยแบบมัน สามเดือนก็เลยเซากิน ก็เลยมาอาศัยกินกับข้าวแบบ ไม่กินทอด มันนานจะกินทอดพี่น้อง ย่างเอา มันช่วยได้เดะพี่น้อง แล้วก็กระเจี๊ยบ ช่วงนี้หน้ากระเจี๊ยบเนาะผมก็ซื้อมากินตลอดครับผม อิหยังที่มันทำให้ไขมันในเส้นเลือดเราลดได้อะ เราซื้อมากินโลด ตัวนี้ก็ช่วยได้ดี กระเจี๊ยบนี่แฮ่งดีคักกินซุมื้อพี่น้อง อืม ซุมื้อนี้ผมบ่กินยาแล้วเดะครับอืม กินแบบนี้เอา ลดแป้ง อืมกินถั่วห้าสีครับผม ตอนแลง ถั่วห้าสีก็ไปเสิร์ชเอาพี่น้องอยู่บ้านเราเยอะแยะ มันสิเวียนหน้าวิงๆดอกผู้ใดเป็นไขมันในเส้นเลือดบางทีก็ปวดหัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนหนึ่งผมจะไปเจาะเลือดใหม่ ว่าเป็นจั่งใดครับผม ว่าดีขึ้นบ่ อืม กินให้ได้ครับ มีประโยชน์ โอเคครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะครับอีป่ายซื่อครับผม สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้องเด้อ